สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการเกิดซากดึกดำบรรพ์นะคะ เริ่มแรกนะคะ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์นะคะ ซากดึกดำบรรพ์ในทางธรณีวิทยาหมายถึงซากสิ่งมีชีวิต ทั้งซากพืช ซากสัตว์ ละอองเรณูและสปอร์ของพืช หรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีตนะคะ ที่ได้ประทับฝังไว้ในชั้นหิน เมื่อผ่านกระบวนการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ จะมีส่วนประกอบของอินทรีย์สารเปลี่ยนแปลงไปจากส่วนประกอบเดิมนะคะ แต่ยังคงรูปลักษณะโครงสร้างให้เห็นอยู่ ซึ่งกระบวนการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติมีอยู่หลายวิธีนะคะ เช่น 1. Permineralization 2. Silicification 3. Petrification 4. Carbonization ฟอแรมขนาดเล็กที่อาศัยอยู่ในทะเลอันดามัน จะพบที่ชายหาดจังหวัดภูเก็ตนะคะ ขนาดกำลังขยายเท่ากับ 600 เท่าค่ะ ได้แก่ ร่องรอยหรือพิมพ์ของสิ่งมีชีวิตที่ประทับอยู่บนหรือในเนื้อหินค่ะ เช่น รอยเท้า รอยทางเดิน รอยหนอน รอยบอนไซ รอยเจาะ รอยพิมพ์ และรูปพิมพ์ บนพื้นตะกอนค่ะ ที่ต่อมาได้มีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีและฟิสิกส์ จนทำให้เกิดการแข็งตัวเป็นหิน เช่น รอยเท้าสัตว์ บนหินทราย รอยทางเดินบนหินดินดาน หรือรอยเจาะในหินปูนค่ะ ซากดึกดำบรรพ์ที่รู้จักกันมากที่สุดนะคะ ได้แก่ ซากกระดูกไดโนเสาร์ รอยเท้าไดโนเสาร์ ซากหอย ซากปลา ซากใบไม้ ซากแมลงนะคะ ซึ่งเป็นซากของสัตว์และพืชที่มีรูปร่างหรือโครงสร้างในปัจจุบันค่ะ แม้ว่าบางครั้งซากที่เราพบเห็นนะคะ จะเป็นซากของสัตว์และพืชที่สูญพันธุ์ไปแล้ว แต่เพราะสัตว์มีรูปร่างโดยรวมคล้ายกับรูปร่างของลูกหลานที่มีวัฒนาการสืบทอดกันมานะคะทำให้พอจะอนุมานได้ว่าซากดึกดำบรรพ์นั้นเป็นซากของสัตว์ประเภทใดบ้างค่ะ โดยทั่วไปสิ่งมีชีวิตจะประกอบด้วยส่วนที่เป็นเนื้อเยื่อและส่วนที่เป็นโครงแข็งนะคะ ซึ่งอาจเป็นกระดูก ฟัน เปลือก เกล็ด เล็บ หรือหนามค่ะ เมื่อสิ่งมีชีวิตตายลง เนื้อเยื่อจะเน่าสลายในบรรยากาศโลกได้ง่ายมากค่ะ ในขณะที่ส่วนโครงแข็งจะทนทานต่อการเน่าสลายและการผุพังมากกว่านะคะ กว่าที่ซากสิ่งมีชีวิตจะถูกกลบฝังเพื่อป้องกันการเน่าสลายตามธรรมชาตินะคะ ส่วนที่เป็นเนื้อเยื่อจะถูกทำลายไปจนหมด ดังนั้นซากดึกดำบรรพ์ที่ยังคงอยู่นะคะ เนื้อเยื่อเดิมจะไม่พบเห็น หรือจะพบเห็นได้น้อยมากค่ะ นอกจากกรณีพิเศษ เช่น การพบซากช้างแมมมอธทั้งตัวค่ะ เนื่องจากอากาศที่หนาวจัดได้เก็บรักษาซากไว้ให้พ้นจากการเน่าเปื่อย ซากดึกดำบรรพ์ที่พบโดยทั่วไปจะเป็นเปลือกนะคะ เช่น เปลือกหอย กระดองก็จะเป็นกระดองเต่าค่ะ เกล็ดของปลาโบราณ ซึ่งเป็นปลาที่มีเกล็ดแข็งหนา หรือแผ่นเกราะแข็งห่อหุ้มตัว ฟัน กระดูก และซากใบไม้ ซึ่งส่วนใหญ่จะมีลักษณะเป็นรอยพิมพ์ในเนื้อหินนะคะ
กระบวนการเกิดซาก การเกิดซากดึกดำบรรพ์ส่วนมากนะคะ จะมีปัจจัยสำคัญอยู่ 2 ประการนั่นก็คือ โครงร่างส่วนที่เป็นของแข็งของสิ่งมีชีวิต กับกระบวนการการเก็บรักษาซากนะคะ เมื่อสิ่งมีชีวิตล้มตายลง โครงร่างส่วนที่เป็นของแข็งเนี่ย เช่น กระดูก ฟัน กะโหลก กิ่งก้าน ใบไม้ และเปลือกหอย จะเหลืออยู่นะคะ เป็นซาก ซากเหล่านี้เนี่ยก็จะถูกเก็บรักษาไว้เป็นซากดึกดำบรรพ์ด้วยกระบวนการที่มีอยู่ 2 อย่างนั่นก็คือ การตกตะกอนทับถมลงบนซาก และการที่สารละลายของแร่ธาตุนะคะ เข้ามาแทนที่ซากอย่างรวดเร็วทำให้แบคทีเรียเนี่ยไม่สามารถเจริญเติบโตได้เมื่อแข็งตัว จึงกลายเป็นซากดึกดำบรรพ์ให้เราศึกษากันในปัจจุบันนั่นเอง ต่อมานะคะจะเป็นภาพแสดงกระบวนการเกิดซากดึกดำบรรพ์นะคะ จากภาพที่1เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าส่วนที่อ่อนนุ่มนะคะ ก็คือเนื้อปลาเนี่ยจะเปื่อยยุ่ยและย่อยสลายไปเหลือส่วนที่แข็งของมันนะคะ นั่นก็คือกระดูกหรือก้างปลานั่นเอง จะตกอยู่นะคะในใต้ท้องทะเล ภาพที่2นะคะ เวลาผ่านไปจะมีการสะสมของตะกอนทับถมลงบนซากเดิม และซากกระดูกเดิมของปลานะคะ จะถูกแทนที่ด้วยสารละลายของแร่ธาตุต่างๆ 3. ต่อมาชั้นหินที่ซากดึกดำบรรพ์ถูกกัดเซาะผุพัง ซากนั้นเนี่ยจะถูกกัดเซาะหลุดออกจากชั้นหินเดิม หรือชั้นหินตอนบนถูกกัดเซาะหายไปทำให้เห็นหินชั้นที่มีซากดึกดำบรรพ์ได้ ภาพที่ 4 นะคะ เปลือกโลกของเรามีการยกตัวขึ้น ชั้นหินที่มีซากดึกดำบรรพ์ก็มีการเอียงเทและค่อยๆถูกยกตัว สูงขึ้นน้ำทะเลหายไป กลายเป็นแผ่นดินที่มีต้นไม้ขึ้น ต่อมานะคะ ซากดึกดำบรรพ์ที่ถูกเก็บรักษาอยู่ในชั้นหิน เมื่อถูกกัดเซาะผุพังโดยตัวกลางต่างๆ เช่น น้ำ ลม หรือฝน จะปรากฏให้เห็นตามธรรมชาติ นอกจากนั้นนะคะ เมื่อเกิดแผ่นดินไหว หรือการเคลื่อนไหวของเปลือกโลกลักษณะต่างๆ จะทำให้ชั้นหินเอียงเท และบางครั้งชั้นหินตอนบนถูกชะล้างออกไป จนซากดึกดำบรรพ์เนี่ยนะคะ ก็ปรากฏให้เห็นได้อย่างชัดเจน แล้วก็เป็นที่ให้เรานะคะได้ศึกษาซากดึกดำบรรพ์กันต่อไป
ประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์ ซากดึกดำบรรพ์ในชั้นหินเป็นเหมือนสมุดบันทึกที่บ่งบอกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนพื้นโลกในอดีตกาล เป็นบันทึกที่มีการเรียงร้อยเรื่องราวที่อุบัติขึ้นตามลำดับเวลาที่ผันผ่าน เป็นบันทึกที่บันทึกเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละเฉพาะพื้นที่ของโลก ดังนั้นจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในการศึกษาธรณีวิทยา ด้านการลำดับชั้นหินและธรณีประวัติ เพื่อให้เกิดความเข้าใจในเหตุการณ์แต่ละขั้นตอนที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลา อันเป็นทางนำไปสู่การค้นหาตำแหน่งทรัพยากรธรณีที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ได้ การวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตจากสกุลไปอีกสกุลหนึ่ง ก่อให้เกิดความแตกต่างกันของชนิดของสิ่งมีชีวิตในแต่ละช่วงเวลา ทำให้สามารถใช้เป็นเครื่องกำหนดอายุของชั้นหินที่มีซากสิ่งมีชีวิตสะสมอยู่ โดยการนำชั้นหินสองแห่งมาเปรียบเทียบกัน เพื่อดูว่าชั้นหินใดแก่กว่าหรือชั้นหินอ่อนกว่า หรือมีอายุเท่ากัน ซากดึกดำบรรพ์ในชั้นหินนั้นเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบกหรือในทะเล แหล่งทรัพยากรธรณีชนิดนี้ควรจะเจาะหาจากชั้นหินอายุเท่าใด คือประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์ทั้งสิ้น แม้ว่าซากดึกดำบรรพ์บางชนิดเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่จะทำให้การค้นหาทรัพยากรธรณีเป็นไปอย่างรวดเร็วและกระชับขึ้น ซากปลาดึกดำบรรพ์ซึ่งมีอายุอยู่ในช่วงเวลา 200 ถึง 145 ล้านปีมาแล้ว หรือยุคจูแรสสิก เป็นปลาที่มีแผ่นเกล็ดแข็งห่อหุ้มตัวมีขนาดยาว 14 นิ้ว ต่อมาไดโนเสาร์ชนิดต่างๆ สปิโนซอรัส ไดโนเสาร์มีกระโดงพบในทวีปแอฟริกา ประเทศไนเจอร์ และอียิปต์ มีอายุอยู่ในยุคครีเทเชียส ดิโพลคัส ไดโนเสาร์สะพานแขวน พบในประเทศสหรัฐอเมริกา เวโลซิแรปเตอร์ นักล่าผู้ว่องไว พบเป็นครั้งแรกในประเทศมองโกเลีย สเตโรโซซอรัส ไดโนเสาร์เขาแหลม พบครั้งแรกในปีค.ศ. 1913 ในรัฐอัลเบอร์ตา ประเทศแคนาดา ยูโพเซฟาลัส ไดโนเสาร์หัวเกราะ พบเป็นครั้งแรกที่รัฐอัลเบอร์ตา ประเทศแคนาดา
ไดโนเสาร์ในไทย ไดโนเสาร์ซอโรพอด พันธุ์ภูเวียงกอซอรัสสิรินธร พบมากจากแหล่งภูเวียง ขอนแก่น และกาฬสินธุ์ โปรซอโรพอด พบเมื่อ พ.ศ. 2535 ในเขตอำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ คอมซอกนาทัส ไดโนเสาร์ขนาดจิ๋ว ได้มีการค้นพบชิ้นส่วนกระดูกขนาดเล็กที่ภูเวียง ซิตตาโกซอรัส ไดโนเสาร์ขนาดเล็ก ปากเหมือนนกแก้ว พบชิ้นส่วนกราม จากจังหวัดชัยภูมิ รูปแบบและชนิด 1. ซากดึกดำบรรพ์ที่เป็นร่องรอย ซากดึกดำบรรพ์ที่เป็นร่องรอย หมายถึง ซากที่เกิดจากกิจกรรมของสิ่งมีชีวิตในอดีตที่อาศัยอยู่ ณ บริเวณนั้น ส่วนมากจะเห็นเป็นร่องรอย ไม่ได้เป็นกระดูกหรือโครงร่าง เช่น ทางเดินหรือรอยเท้า ของสิ่งมีชีวิต หรืออาจเป็นร่องรอยอย่างอื่นจากการดำรงชีวิตของสัตว์ในอดีต เช่น รอยกัดแทะ ช่องหรือรูที่อยู่อาศัย รังและไข่ของสัตว์ รูหากิน เป็นต้น ต่อไปนะคะจะเป็นภาพรอยเท้าไดโนเสาร์กินเนื้อบนหินทราย แสดงถึงการเดินหากินในพื้นทรายริมน้ำในอดีตนะคะ เมื่อประมาณ 135 ล้านปีที่ผ่านมาจากภาพบริเวณภูแฝก กิ่งอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ค่ะ ภาพต่อไปนะคะก็จะเป็นรูปพิมพ์ของรูหากินของสัตว์ทะเลบริเวณที่ราบน้ำขึ้นถึงเมื่อประมาณ 5,000 ปีที่ผ่านมานะคะ ภาพจากบริเวณบ้านปากบ่อ อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร
2. ซากดึกดำบรรพ์ที่เป็นรูปร่างแบ่งออกเป็นหลายชนิดดังนี้นะครับ ซากดึกดำบรรพ์ขนาดเล็ก ประเทศไทยมีซากดึกดำบรรพ์ขนาดเล็กหลายชนิดบอกอายุ ตลอดจนสภาพแวดล้อมในการสะสมตะกอนของหินได้ดี ซากเหล่านี้บางชนิดอาจพบเห็นด้วยตาเปล่า แต่บางชนิดก็มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า อย่างไรก็ตาม การศึกษาซากดึกดำบรรพ์ขนาดเล็ก ต้องศึกษาผ่านกล้องจุลทรรศน์ ซากเหล่านี้มีทั้งซากพืชและซากสัตว์ ถ้าเป็นพืชมักจะเป็นส่วนของเรณู เพราะมีเปลือกแข็งทนทานต่อการกัดเซาะผุพัง ภาพที่1นะครับ ทางซ้ายมือ ไดอะตอมขยาย 350 เท่า ผ่านกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องกราดอายุตั้งแต่ 25 ล้านปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน พบในชั้นตะกอนบริเวณลุ่มอำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ต่อมานะครับเป็นภาพทางขวามือนะครับซากดึกดำบรรพ์ของฟิลซูลินิกนะครับนายหินปูน บริเวณบ้านหนองหิน อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ อายุประมาณ 290 ล้านปีนะครับ ภาพในกรอบเล็กนะครับ ขยายให้เป็นห้องหลายๆห้องที่ประกอบกันเป็นฟิลซูลินิกนะครับ ซึ่ง เป็นสัตว์ทะเลที่สูญพันธุ์แล้ว จัดเป็นซากดึกดำบรรพ์ดัชนีนะครับ ต่อมานะครับเป็นสำหรับซากขนาดเล็กที่เป็นสัตว์นะครับ ส่วนมากจะเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่เปลือกแข็งห่อหุ้ม จึงสามารถคงสภาพของซากอยู่ในชั้นหินได้ เช่น พวกเรดิโอลาเรียนะครับ พวกไดอะตอมที่เป็นสาหร่ายเซลล์เดียว และมีเปลือกหุ้ม ที่เป็นซิลิก้า เปลือกเหล่านี้เมื่อทับถมกันมากๆ เป็นเวลานานก็แข็งตัวอัดกันแน่นมากนะครับ เป็นหินเรียกไดอะทอไมต์นะครับ หรือดินเบานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เป็นซากดึกดำบรรพ์ของพืช พืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีประวัติยาวนาน ตั้งแต่เริ่มแรกของโลกในยุคพรีแคมเบรียน ที่พบซากดึกดำบรรพ์ของสาหร่ายสีเขียวแก้วน้ำเงิน จนกระทั่งถึงประมาณ 400 ล้านปีที่ผ่านมา พืชบนโลกส่วนมากก็ยังคงเป็นสาหร่ายที่อยู่ในน้ำ ซากดึกดำบรรพ์ของสาหร่ายจะพบน้อยมากนะครับ ยกเว้นพวกที่อยู่กันเป็นกลุ่มก้อนและ ที่มีโครงร่างเป็นแคลเซียมคาร์บอเนต วิวัฒนาการขึ้นมาอยู่บนบก และได้เปลี่ยนรูปร่างลักษณะทั้งภายนอกและภายใน เพื่อให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมนะครับ ต่อมานะครับเป็นภาพทางซ้ายมือนะครับ ภาพทางซ้ายมือนะครับเป็นซากดึกดำบรรพ์ของใบเฟิร์น ในหินทราย แป้งสีเทาปนเขียว อายุประมาณ 135 ล้านปีที่ผ่านมา ริมถนนสายตรังสีเก่า จังหวัดตรังนะครับ ต่อมาภาพทางขวามือนะครับ เป็นไม้กลาย เป็นหินพบในหินทรายแป้ง อายุประมาณ 200 ล้านปี บริเวณแหลมจมูกควาย อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่นะครับ เริ่มแรกจะเป็นพืช ที่เป็นหัวเป็นหน่อ ยังไม่มีใบ ต่อมาจึงมีพืชจำพวกเฟิร์นเกิดขึ้น ตามมาด้วยพืชที่คล้ายปาล์ม สน และพืช และพันธุ์พืชชั้นสูง ก็เกิดตามขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังเป็นซากดึกดำบรรพ์ที่พบมากที่สุด ทั้งนี้เพราะสัตว์พวกนี้มีเปลือกแข็ง อยู่กันเป็นกลุ่มหนาแน่น และอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ต่อการเกิดซากดึกดำบรรพ์ในขณะเสียชีวิต ซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนี้พัฒนาสืบเนื่องมาตั้งแต่ 3,500 ล้านปี จนกระทั่งเริ่มมีลักษณะเด่นชัดในยุคแคมเบรียน เช่น ฟองน้ำ แมงกะพรุน และปะการัง ในบรรดาสัตว์เหล่านี้ แมงกะพรุนจะพบเห็นเป็นซากดึกดำบรรพ์น้อยที่สุด แต่ซากดึกดำบรรพ์ส่วนใหญ่ที่พบจะเป็นพวกปะการัง ภาพที่1นะคะจะเป็นซากดึกดำบรรพ์ของปะการังในหินปูนชนิดเวนซิลอยเดส อายุประมาณ 250 ล้านปี บริเวณที่พบคือวัดวิสุทธิมคาราม อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ภาพต่อมาจะเป็นซากดึกดำบรรพ์ของแบคคิโอพอดชนิดนีโอสไปริเฟอร์ ในหินดินดาน อายุประมาณ 360 ล้านปี บริเวณที่พบก็คืออำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ซากดึกดำบรรพ์สัตว์มีกระดูกสันหลัง สัตว์กลุ่มนี้เป็นกลุ่มใหญ่ประกอบด้วยปลา สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์เลื้อยคลาน นก และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม มีลักษณะที่คล้ายคลึงกันหลายอย่าง เช่น การมีสมองและไขสันหลัง และมีกระดูกสันหลัง โครงร่างที่แบ่งออกเป็นสองส่วนเท่ากัน มีกล้ามเนื้อในร่างกายเป็นรูปตัววี ซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์มีกระดูกสันหลัง เริ่มพบที่แรก ส่วนใหญ่มักจะเป็นส่วนแข็งของร่างกาย เช่น กระดูกหรือฟันของปลา โดยเริ่มพบตั้งแต่ยุคไซลูเรียน ถึงดีโวเนียน ต่อมาพบซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์มีกระดูกสันหลัง ของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ เช่น สลาแมนเดอร์ สัตว์มีกระดูกสันหลังจัดเป็นสัตว์ชั้นสูง ซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์มีกระดูกสันหลังของไทยคือแหล่งซากไดโนเสาร์ที่ภูเวียงและภูกุ้มข้าว จากภาพนะคะจะเป็นซากดึกดำบรรพ์ของปลาในหินดินดานปนทรายพบมากเมื่อประมาณ 50 ล้านปีที่ผ่านมา ส่วนมากเป็นปลาน้ำจืดที่อาศัยอยู่ในหนองน้ำหรือทะเลสาบ ต่อมานะคะจะเป็นซากดึกดำบรรพ์ของไดโนเสาร์กินพืช ประกอบด้วยลำตัว สะโพก และหางม้วนตวัดขึ้นไป ส่วนหัวหายไป มีอายุประมาณ 135 ล้านปีที่ผ่านมา พบที่บริเวณภูกุ้มข้าว อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์